บังอ่อนเร็ว
มาหาพ่อพะลูกมา พ่อขอโทษ
มาแม่ลูกหลา
อรชร
อรชร
มาหอดบานหาดิน้องลา
หันหน้ามาทางพ่อกันนะลูก
พ่ออยู่ทางพี่ลูกหลาพ่อกับแม่อยู่ทางพี่ เท้า
เท้า ลูกเคยเป็นอย่างเรา
อรชรโอ้
อรชร พ่อขอโทษนะลูก พ่อบ่คิดว่าลูกกระเทย สิดีกับพ่อขนาดนี้ กลับมาอยู่บ้านเฮาซะเนาะลูกเนาะ
อรชรก็กลับมาอยู่น้ำพอแล้วเด้จ้า
อรชร
อรชรเป็นอย่างคือพ่อเบิ่ง
คือ
หน้าพ่อละลูก
พ่อกับแม่ อรชร หันหน้ามาเบิ่งหน้าพ่อกับแม่เนี่ยเป็นอย่างลูก คือไว้หน้าหนีจังสัน
อรชรคงไม่มีวาสนาได้เห็นหน้าพ่อกับแม่อีกแล้วล่ะจ้า
หมายความว่าจังไดอรชร
หมายความว่าจังได เฒ่าลูกเป็นอย่าง อรชรเป็นอย่างลูก
พ่อเอ้ย วาสนาสั่งมาหน่อยบ่เห็นห้อยหยิบของพ่อ มีแต่ความมืดบอดสายตานั้นเหลียวบ่เห็นอีกแล้วพ่อ
มันหมายความว่าจังไดลูก
หมายความว่าจังไดลูก
อรชรเจอเอฟเฟกต์ของยา ที่บริจาคไตให้กับพ่อ เลยเห็นให้มองบ่เห็นเลือนลางไปเบิดแล้วพ่อ
อรชร
อรชร ก็มันจะเป็นผ่านนั้นคือว่าปล่อยให้พ่อตาย คือว่าปล่อยให้พ่อตาย
มีพ่อผู้เดียวจิปล่อยให้ตายได้จังไดล่ะพ่อ
ลูกหลา
ตกตะลึงจนว่าเสือ น้ำตาเออน้องลิ้นไหล ได้หูจากความจริงคิดอยากอายหดคำว่า ลูกพ่อเอ๋ยพ่อเคยสิงสังเจ้า พ่อเคยสิงสังเจ้าเห็นทองคำเป็นกี่กัวเป็นกี่กัว ผลสุดท้ายลูกบ่สัวเป็นคนดีซอยพอไว้ กับทั้ง อายและพี่นาง มังกรเอ๋ย โอละชอเอ๋ยอภัยให้พอบาง ทุกสิ่งอย่าง อย่าถือสา
เราชอบบ่เคยเกลียดให้พ่อดอกพ่อ
หยาบเข้ามาเด้อคำเพ
อย่าเข้ามาหาพ่อเลยน้องลา
ง สิกอดเอาลูกสาว ว่า เป็นเพศไหน บ่สั่งแล้ว เป็นกระเทยพอบ่ว่า เรื่องเก่าๆหรือมันสา พ่อนี่ยอมรับได้ บ่มีเจ้าพ่อบ่ยืน ลูกพ่อ เอาละชอนลูกหลาน ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา พ่อขอโทษ พ่อบ่เคยคิดว่าลูกกระเทย มันสิห่วงพ่อห่วงแม่ ห่วงพี่ห่วงน้อง สุดท้ายแล้วพ่อกับว่าตายย้อนลูกกระเทย
พ่อนางเอ๋ย วาสนาสามารถหน่อยบ่เห็นห้อยหอนบาดเก่า มีแต่ความปวดร้าวอยู่ในใจนี่ แค่พอบ่สั่ง แค่พอยอมรับอรชรได้ มังกรก็ดีใจแล้วล่ะครับพ่อ
พ่อยอมรับได้กลับมาอยู่บ้านน้ำพ่อ สิเป็นยังไงพ่อก็สิเบิ่งเอา พ่อสิเป็นหูเป็นตาให้ลูก
เลยก็สิเบิ่งเอาน้องน้องลา
ไปลูกไป กลับมาอยู่บ้านน้ำพ่อนะลูกเนาะ
ไปบ้านเฮาเถอะลูกหลาบัดนี้ปะ
เป็นจังใดพี่น้อง ฟังลำมวนแน่บ่ ผู้พันใจจอจอ ฟังหมอลำจนสอดแจ้งลูกหลานเล่นเพื่อมวลเพ้อ บ้านใดเขินขาดบางทางบทบาทบ่เหมาะสม หากบ่สบอารมณ์ท่านผู้ชมอภัยบาง นิทานมีใจความอา ง คติธรรมสอนใจอยู่ บ่ได้ไปลบหลู่ แก่กระเทยดอกพี่น้อง มาลำลองสู่ทานฟ้า บ่ให้สั่งหรือเยาะเย้ยดูถูกกระเทยเขา สังคมเฮาต้องยอมรับ ลูกกระเทยก็ดีได้ คือจังในนิทานนี้ กระเทยดีได้ใจพอ สรุปลงเพียงย่อย่อ ขอละท่านดอกอวยลง อวสานอวยคงสิเต้ยส่งแบบยาวยาว นุ่มและสาวและมวลมิตรพี่น้องเฮา ลูกมา ฟอน เอาให้สมเงินใจ